ว่าขอบอกขอบใจเนาะที่ว่า มื้อนี้ที่ว่าเพิ่นได้ส่ำนี้มื้ออื่นมื้อเพิ่นได้หลายกว่าเก่าและมีบุญบุญค้ำนำสู่เนาะได้ลูกหญิงลูกชายได้กินเหือกินแฮงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสมดัง
อืม เทื่อนั้นนี่แหละอยากว่าจังเทื่อได้มั่งหัวมั่งหยังเทื่อมีไม้มีหยังเอาลงนี่แน่นะ อ่า
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาโอ้นึกว่ามีปัญหานะ
บ่มีปัญหาคันรถไม่เข้าแล้วตัดออก
<laughs> เอ
คันเขาซื้อให้ไว้ก็ดีใจแล้วดีแล้ว
อ
ดีใจนำลาวแม่นให้เฮ็ดโลด
แม่นนั่นแหละอืม
คันมีมันย่างทางแล้วตัดของแม่
เจ้าเฮ็ดห้องน้ำเป็นบ่
เป็น
ห้องน้ำแบบแบบเกี่ยวกับมันสิได้
แม่นเป็น
ห้องน้ำโบกยังเป็นอยู่บ่
เป็นเรือนนี่ก็เลาเฮ็ด
หลังนี้บ่
เฮ็ดเองแม่นคันจ้าง
พ่อเจ้าบ่เฮ็ดอันนี้นะ
แม่นคันจ้างคนนี่บ่มีเงินแบบว่าเฮ็ดปีละน้อยปีละน้อยเดะ
อืม
เราเฮ็ดเอง
เอาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากได้ซื้อที่ดินที่ทาง อ่าสำเร็จเป็นทีมห้อยแล้วก็พอดีทาง พ่อ น้องเปลว เอาวิ่งออกไปตัวเมืองเนาะอยู่บ้านดงนี่แหละพี่น้องไปกดเงินออกมาเนาะค่าธรรมเนียมของทาง อ่าในบ้านเนาะเพิ่นก็เอานำอยู่หนึ่งล้านกับห้าแสนกีบ เนาะเงินบ่พอก็เลยออกไปกดมานี่แหละพี่น้องเนาะ เออเอาทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี นำกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อืมอืมเอา เดี๋ยวอันนั้นก็ อ่าจะเอามอบเงินในทางในบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วพอดีบ่เสียง อ่าซื้อน้ำซื้อในมาให้ทางเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ อืม อ่าโอ้มี กระโตกผ้าเข้าวันนี้เนาะ อ่าจะโรยไปจักดอกนี่บ่ ไผไผเป็นเจ้าภาพนะ อันนี้เอาว่ะ <laughs> โอ้ ได้ที่ดินเป็นเจ้าภาพแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางน้องหลานน้อยอันเดี๋ยวบ่เสียงกัน รบกวนนะเอาน้ำนี่ให้ทางเพิ่นก่อน อยู่เด้อ อยู่ในท้ายนี่เด้อน้องรบกวนนะเอาไปให้ทางในบ้านนะแม่นบ่เลย กับข้าวต้มขนมกับชุมเจ้ากับแบ่งกันขนมนี่ก็แม่น
ไปแล้วบ่
เด้อเอาไปให้ทางน้องๆได้กินน้ำกันเนาะ อืมเอาขนมแบ่งกันเด้อ
น่ะก็น้องน้องจุกีน่ะ
อืมมาโดดด้วยแบ่งกันด้วย อ่ะมาเถอะ น้ำเด้อเด้อน้ำเอ็มร้อยพวกอันนี้แหละพากันแบ่งกันเด้อ เด้อเด้อเอาน้องอันจ่ายอันนี้ให้ทางอันนี้เพิ่นก่อน เอาเอาเดี๋ยวยังบ่จบเลยมาพังนี่เจ้าน่ะ
เต้ เต้
ยังอีกขั้นตอนหนึงได้อ่าเฮ็ดให้เฮ็ดให้คักให้แน่ได้ <laughs> อ๋อกำลังสิกินข้าวบ่นี่นะโอ้
Bukan.
โดยโดย
Siapa tuh?
นี่เจ้ายามมาพี่
ยับไปอีกก็ได้อืมบ่เสียงบ่เป็นหยังดอกเห็นแต่งอนก็อย่าดอกบ่แต่ได้ยินเสียงอืม
เสียงก็ดีเนาะ
สองสามสี่โอเคอ่ะ <laughs> เว้าม่วนอีกแล้วเนาะในบ้านกัน
แม่แม่แม่
อืม เด้ออ่ะอันนี้ก็อ่าเป็นเงินค่าธรรมเนียมเนาะทางอำนาจผู้ปกครองเพิ่นมาเบิ่งมาแย่งนํกันนี่แหละพี่น้องเนาะอ่ะเอาเดี๋ยวนมมือเอาคือเก่าเด้อแล้วก็ส่งต่อทางเพิ่นนี่แหละเด้อหนึ่งล้านกับห้าแสนกีบพี่น้องอ่าเอาได้ละเพิ่นให้เพิ่นละ
เจ้าเนาะ
โดยโดย
ที่ว่าขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าติดตามหรือว่ารับชมอยู่ทางบ้านเนาะอันนี้แหละข้าพเจ้าก็เงินดังกล่าวนี่ก็บ่ว่าแต่บ้านนี้เนาะคู่ๆบ้านว่าซะเงินค่าธรรมเนียมของบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
โดย อ่าของบ้านค่าธรรมเนียมของของบ้าน
ผู้ที่ว่าติดตามหรือว่ารับชมอยู่ทางบ้านเนาะ
อ่าค่าของบ้านของเมืองเฮาหั่นแหละ
<clears throat> ถือว่าขอบอกขอบใจเนาะที่ว่ามื้อนี้ถือว่าเพิ่นได้ส่ำนี้มื้ออื่นมื้อเพิ่นได้หลายกว่าเก่าและมีบุญบุญค้ำนำสู่เนาะได้ลูกหญิงลูกชายได้กินเหือกินแฮงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสมดังคำมุ่งมั่นปรารถนาว่าซั่น
อืม โดยสาธุเนาะ
ดีแม่
อ่า
เออเอาเนาะเอาเนาะผมขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อทางอ้ายไอ้น้องเฮาเนาะ
โอ้ย
อ่าได้อันน้ำเด้อแบ่งกันเด้อ
โอ้ยนี่ ปังเลยไงมาโต้ยนี่
อืม
อะไรเจ้าของเด้อจ้ะเอาไหม
เฮากินมาแล้ว
เอา
กินมาแล้วจะได้ทางน้องเพิ่นจะจับออกก็ได้น้องเด้อ
เอาจาก
อ่า
จอกหนึ่ง
จอก
โอ้ยแล้วเด้อเฮาน่ะอ้ายยอม <laughs>
ให้ลูกกินน้ำเขา
เอ้ย
กินข้าวนำกันได้บ่กิน
อ่า อ่ะกินกินพากันกินรสอ่ะกินได้รส
อยากจะเล็ก
อันได้ยังเฮ็ดกินนะ
เออ
กระเจียวแนวกินไป
ยังเข้าไปบ้านดงหั่น
ไก่ซื้อไก่มากิน
อ๋อ
กิน
ซื้อกับข้าวมาอยู่นี่บ่อ๋อโดยโดยเออเอาเอาเดี๋ยวเซ็ตลองกินเบิ่งอยู่หาเลือกเอาอันใดกัน
ไม่เอ็ดได้ไม่ว่า
อ่ะเอาอันไปเด้อไปแจกให้เพิ่นลองเบิ่งอยู่หา
แล้วก็ตายจนเจอ
แบบ
<laughs>
ตามกะแมวยายยายเนี่ยกินเอ็ดเขา
ขี้ฝุ่นเต็มคอเนาะแล้วจบนี่เนี่ยเมื่ออาบน้ำเด้อจบนี่เมื่ออาบน้ำอาบในเด้อ <laughs> เออมียังนะบีบแห้งเลย
นมนมนม
อืม
บ่บ่อายเนี่ย เออเออ ล้างบ่
ยายลูก
เป็นน้องมัน
เออนมนมเลยเอาเจอ
อืม
เออดอกทวงแกไปนมในดอกดอกทวงนี่เยอะดอกเยอะเออ
อืม อืมเอาเนาะ กินข้าวกินน้ำเนาะ อืม อยู่เฮือนทางน้องหลาน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิได้นี่แหละบัดนี้
ได้หมู่
ได้เป็นหมู่คู่กันได้ใกล้เคียงกันบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะ อ่าทางอาเดียพี่น้องเอ้ยทางเทื่อมีการ อ่าปลูกสร้างบ้านเฮือนซานก็ อ่า ฝากนำเด้อเอ้ยเด้อ เทื่อนั่นนี่แหละอยากว่าจังเทื่อได้มั่งหัวมั่งหยังเทื่อมีไม้มีหยังเอาลงนี่แน่นะ อ่า
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาโอ้นึกว่ามีปัญหานะ
บ่มีปัญหาคันอยากเข้าแล้วตัดออก
<laughs> เอ
คันเขาซื้อให้ใหม่ก็ดีใจแล้วดีแล้ว
อ
ดีใจนำลาวเห็นให้เฮ็ดโลด
แม่นนั่นแหละอืม
คันมีมันย่างข้างแล้วตัดของแม่บ่ยาก
อืมโอ้ย
คันสมมุติว่าเขาเอารถมาพอดชีตัดทิพย์มันกกยังก็กกมากระทาดนี่ชีตัดทิพย์
ฮะ มักกะทันนี่
แม่น
ว้า
มันบ่มีทาง
บ่มีทางอยากเข้าเด้ตัดทิ่มตัว
ก็เลยอยากตัด
โอ
นี้
้ โอ้ยเนาะ อืมใจดีแท้เฮ้ยเนาะว่าก็ได้ <laughs> เออเนาะเดี๋ยวจังว่ากันเนาะในเรื่องปรับหน้าดินหน้าทางเพราะว่ามันก็เฮาเฮ็ดไปตามงบ ว่างบนี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อที่ดินที่ทางให้เราก็จบแล้ว
ไอ้มือเลย
อ่ามีแต่ว่างบต่อไปก็สิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เราหรือว่าจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันบัดนี้เนาะ
ไอ้ทำงวดนี่แหละกระถางอาทิ
อ่าขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ใจบุญ ว่าสิเฮ็ดใหญ่ยาวขนาดแบบส่ำใด อืม <laughs> อืม
เฮ็ดอะไรพวกเลย
มากันกินข้าวเนาะ อืม ซื้อไก่ใช่บ่ไก่ต้มใช่บ่
เฮ็ด
อืม
มา
อืมอืม มายังนะเดี๋ยว
ดีเอ้ย นายดอกปาง
เอากระทิงบอก
นายดอกปางน่ะ
อ้าว
<laughs> เออ
ได้ น่าก็เป่า
กินกินเขากินมาแล้วเอาเลยรถ
สามารถ
กินมาแล้ว
ผู้อ่าน
ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะทางพี่น้องเพิ่นก็เห็นดีผมชอบนำเมื่อเลย
ไม่
อ่าผู้คนบางหน้าลายตาก็สามัคคีเบิ่งแยงนำกันเนาะจนแล้วจนทั่ว
จ้าผู้แบว ตาจ้าผู้ครีผู้แบวตาจ้าเลยเจ้าเนี่ยนะ
อืม
ตันบ้า
ไปยัยละจานน่ะ ไม่น่าเจอเจอเลย เลยจะบุบ เลยหลักตกป่ะ
นี่ละกระตุกเลย งานกระตุก
อืม อืมเอาเนาะเดี๋ยวอันทั้งน้องละน้อยอันนั้น คือว่ามีการปลูกสร้างหยังก็อยู่ข้างหลังบ้าน
อันนั้นเรือนครัว
เออเอาเดี๋ยวเลาะเบิ่งจังน้อยก่อน
มื้อเช้านี่บ่บุญไปทายหมู่บ้านยังบ่ปลูกมันก็ปลูกต้นฟัก
โอ้ต่อขึ้นครัวบ่นี่นะ
แม่
อ๋อนี่คือเรือนหลังเก่าที่เจ้าว่าก่อนหน้าหันเนาะ
โดย
วันนี้ก็ต่อออกมานี่โอ้คักอยู่ได้ไปสิกันเนาะ
หากะเฮ็ดหากะตอนสู้คันบ่ได้มีเวียกประตูนี้แล้วแล้วแล้วกันื
อ มอันนี้อันจ้างบ่คือเฮ็ดเองเนาะ
พอน้องเฮ็ดเอง
พอเจ้าเฮ็ดเองบ่
อืม
อืมแบบใครอีดอกเนาะเพิ่งเราก็
โดย
เจ้าว่าเป็นช่างอยู่ไปจักพอเจ้าก็บ่
แม่น
เราเฮ็ดห้องน้ำเป็นบ่
เป็น
ห้องน้ำแบบแบบเกี่ยวกับมันสิได้
แม่นเป็น
ห้องน้ำโบกยังเป็นอยู่บ่
เป็นเฮือนนี่ก็ลาวเฮ็ด
หลังนี้บ่
เฮ็ดเองแม่นคันจ้าง
พอเจ้าบ่เฮ็ดอันนี้นะ
แม่นคันจ้างคนนี่บ่มีเงินแบบว่าเฮ็ดปีละน้อยปีละน้อยเด้
อืมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้อันนี้ไม้ก่อนซะ
เราเฮ็ดเอง นะบุญ
คันว่าคุยเขาเรื่องแล้วก็อยากต่อเราได้พี่น้อยเนาะ
โดย
อันพอเจ้าน่ะเฮ็ดทางเกี่ยวกับงานอ่า
ห้องน้ำ
ปูนห้องน้ำห้องในเนาะ
แม่นโดย
เป็นงานตัวนี้เนาะ
แม่น
เออบ่แน่ได้พี่น้อยทั้งเทื่อถ้าว่าพอจะว่างบ่เชียงอาจจะให้เราใช้บริการนำใช้ อาจจะได้เห็นห้องน้ำน้องน้องน้อยก็ได้
โดยน้องก็บ่รู้คือกันลองถามเพิ่นเพิ่น
เออ ว่าอยากหาเอาอยากหาสร้างมาเพิ่มอีกอยู่ว่าอยากหาคนที่ที่เราคุ้นเคยเห็นแหละกันสิเว้ากันเนาะเออเอาเอาดีแล้วใส่พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวบ่เชียงสิมาถาม
โดย โดย
ตัวนี้นำอีกทีนึงเนาะ
โดย
ว่าเฮือนนี่เราก็เฮ็ดเองนี่เนาะ
แม่นเราเฮ็ดเอง
โบกนี่ก็เนียนกริบเลยเนาะ
แม่นเราเฮ็ดเองหมด
อ๋อ บ่ได้เป็นโบกเป็นนี่ได้พี่น้อง
ไปตระเบินปืดกอดในตระเบินนั่งแยะชุมชนกอด
บ่ได้เป็นดุมเป็นบ่อ งาม อ่า <laughs> เอาเอาอันนี้ก็สิอันนี้ก็เฮ็ดเองอันนี้ก็เนาะ
แม่นเรือนหลังนี้ก็เราเฮ็ดเอง
โอ้
มันเป็นนำงบเด้งบน้อยก็สิขี้ร้ายแหน่หน่อยหนึ่ง
อืมบัดนี้อันสิต่อออกแบบใดเนาะนี่น่ะเราคงหลังคานี่
บ่รู้นำลาวละสิเฮ็ดเรือนครัวตัวนี้น่ะสิต่อนำ
ดึงไปแบบเดียวกันบ่หลังคาน่ะ
บ่เป็นคือหลังคาตัวนี้
ดึงดึงมาซี่บ่หรือว่าแบบใด
นี่เป็นแบบนี้จักนำลาวน้องก็บ่รู้คือกัน
อืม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 อันนี้เป็นไม้เสาไม้หยังก็เฮาตัดมาจากอันนี้นี่เนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่คือว่ายังบ่ทันได้ย่อเนาะ
ยังฮักกับมื้อเช้านี่สุมน้องย่อแล้วเพิ่นเฮ็ดเลย
โอ้มาย่ออันย่อนี่จุมเจ้าก็มาย่อซอยแล้วอยู่เนาะ
แม่นมีน้องกับแม่น้องย่อซอยลาวนี่
อ
ย่อืมื้อเช้านี่บ่บุญไปถ่ายเมื่อวานนี่ยังบ่ทันย่อ
ม เรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
โอ้เฮ็ดห้องครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี้เนาะ
โดย
นอนนี่ก็ได้แต่พี่น้องสำบายได้นี่เนาะกินครับ
สำบาย
อืมที่ดินเราก็กว้างขวางช่องผู้เมนเบิดเลย
แม่น
จนฮอดห้องพุ่นแล้วเนาะ
แม่น
สุดเลยแล้วก็ลงไปฮอดพุ่นอีก
แม่นเราปลูกมากมายหลาย
กว้าง ปา
อยู่สวนมันต้นก็หลายเรามักปลูกเด้
ส่วนหลายปลูกหมากหมากยังเนาะ
บักมักม่วงหลายกว่า
เฉพาะในพื้นที่นี่ก็เห็นแต่หมักม่วงเนาะ
แม่น
อยู่แถวนั้นหมักม่วงมีทุกประเภทเลย
โดย
หมักม่วงหมักลำไย
อันไม้นั่นหน่อไม้นั่นลาวปลูกหมดน่ะตัวนี้น่ะ ติดกับห้วยนั่นเด้
หน่อไม้ไผ่นั่นบ่
แม่น
โอ้ เออเนาะพี่น้องเนาะมีห่มมีหยังเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะนี่คักอยู่นี่
แม่น
อ่าอันนี้มันหยังซะอันนี้เนาะ
อ่า ทำอิฐเสานี่ว่าสิใส่บ่นี้ เด้ ว่าสิเฮ็ดใส่บ่นี้
ว่าสิเฮ็ดตีนตัวนี้บ่
แม่น
อ๋อเอาบ่ดีบ่ได้ใส่ซ้ำบ่
บ่รู้นำลาวบ่ได้ใส่แหละ
อืมเฮ็ดเองซ้ำบ่จักนี่บ่
เฮ็ดเองเราเฮ็ดเอง
โอ้คักโดนี่
<laughs>
โอ้เนาะพอได้แก้ไขเนาะ
แม่นพอได้แก้ไข
เออ
คันลาวบ่เป็นเฮ็ดเรือนนี่เรือนนี่คือสิบ่แล้วดอก คันจ้างเขานี่
ปอจ้างนี่แพงเลยนี่
แม่น
ปูนโบกนะเมื่อวานนี่บ่เชิงไปไปบ้านบ้านบางคูน เฮือนประมาณหกอันเท่าไหร่หกคูณเก้าหกคูณสิบสองแหละโบกกันนะกับเทพื้นนี่ซื้อยี่สิบเอ็ดล้าน
โอ้
เฉพาะค่าจ้างซื่อๆได้ บ่ได้รวมอุปกรณ์ได้
โดย
ถ้ารวมอุปกรณ์เป็นปูนเป็นแร่เป็นทรายยังเพิ่มไปประมาณสามสิบล้านปลาย
แม่น อันนี้ก็คือกันคันลาวบ่เป็นเฮ็ดเองนี่บ่แล้วดอกเพราะว่าซุมน้องเฮ็ดสวนมันต้นมันหลายปีเด้เฮ็ดปีละน้อยปีละน้อยแล้วเราเฮ็ดแบบได้เงินแล้วเฮ็ดอีก คันบ่ได้น่ะโจะก่อน
อืมขึ้นกับอยู่เวียกงานอันน่ะในการปลูกผังได้นี่ก็เนาะ
แม่น
เออ เออเออเออ ดีนะพี่น้องเนาะตั้งเทื่อเฮามีเวียกมีงานอาจจะแน่อาจจะได้นำทาง อ่าพ่อน้องหลานน้อยนี่แหละ
โดย
บ่เวียกเวียกงานปูนนั่นนี่ถ้าเราว่าเราโอเคนี่เบิ่งนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ว่ามีงานงานรองอยู่เฮ็ดเกี่ยวกับห้องน้ำในตอนนี้นี่
โดย
ทางบ้านน้องน้องน้อยพุ่นพี่น้องเอ้ย
แต่เก่านั้นเราเฮ็ดตลอดแต่เดี๋ยวนี้เราบ่ค่อยเฮ็ดแล้วแบบว่าเราอายุหลายแล้วเด้ก็เลยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อืม เออ
เราบ่ค่อยได้อยู่เรือน เราไปสวนคุมื้อบ่ค่อยได้อยู่เรือนซุมน้องก็เฮ็ดบ่แม่นว่าบ่เฮ็ดแต่เฮ็ดแหน่อยู่แหน่แต่ลาวน่ะเฮ็ดคุมื้อ
อื
เราบ่เคยพัก
มไปตลอดพ่อเจ้าน่ะเนาะ
แม่นไปตลอดคันบ่ได้ไปสวนก็เฮ็ดแถวเรือนนี่บ่รู้ว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดตลอด
โอ้ อืม อันมีพี่น้องนำกันจักคนก็เจ้าน่ะ
สามคน
สามคนเนาะ
แม่น
ป้าผู้พี่น้องที่ดินบ่กว้างเนาะสามคนนี่ อ่าพอมีของปลูกของพังเนาะเราปลูกให้เบิดแหละซ้ำสิกินซ้ำสิดูแล
แม่น แม่น
อ่านี่ก็มะม่วงเนาะ
โดย
เต็มอยู่ เอาอันไหนเนาะฝากทั้งอาเดียนำในเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
นี่ได้สิให้เรามาอยู่นี้มันแต่ว่าเรื่องสร้างบ้านเรือนซ่านนี่บ่เชียงยังบ่ฮู้นี่ว่าเราสิได้หรือว่าบ่ได้เพราะว่าแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ที่ทางแล้ว
โดย โดย
เราบ่มีงบในการสร้างบ้านเรือนซ่านก็ให้เรามากกระตุกมาอยู่นี้
แม่น
นี่ซำนี้ก็ได้นี่ขนาดกะ
โดย ส่ำนี้ก็ได้ ส่ำนี้ก็ดีแล้วได้บุได้ดินแล้วสบายแล้ว
เนาะ เออ เพราะว่าบ่ได้ย้ายไปพุ่นไปพี่เนาะเพิ่นห้อง
แม่น
เสาซันนี่ก็คักอยู่อันนี้ไม้ยังนอกนี่นะเสานี่นะ
อันนี้บ่รู้ว่าไม้หยังเพิ่นไปตัดแต่ป่า เพิ่นตัดแล้วเพิ่นขูดออกอันนั้นเปลือกมันเด้
เออ มันมีแกนอยู่บ่
มีเพิ่นเพิ่นเอาออกมาแล้วพุ่น
อื
มันมีลายอยู่
มแช่หน่อยพุ่นก็มีบ่
เพิ่นไปตัดแต่ป่า
โอ้เนาะนี่เนื้อแกนอยู่อันนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดเสาคักอยู่ เออเอามีหยังซะนี่เครื่องอุปกรณ์หยังอันนี้
นึ่งข้าว
คือบ่เคยเห็นแท้นี่
สมว่าแบบว่า <laughs> สบายเออ
<laughs> โอ้ยลองใหม่ไหมฮะ
เอ้ามันบ่ออกนะ
เป่าเนาะ
เป่าไฟ <laughs>
โอ้ยเนาะคักนี่ดอกอันนี้
สบายได้อันนี้
อ่าก็ติดง่ายแบบนี้เนาะ
แม่น
ปั่นหมุนเลยอ่าอันนั้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะอยู่ดุมพี่ซั่นบ่เนาะ
แม่น แม่นแบบว่าเรือนครัวมันล่มเลยเด้บ่มีบ่อนเฮ็ดก็เลยเฮ็ดบ่อนนี้ก่อนพอดีแล้วเรือนครัวตัวนี้จังสิขึ้นเฮ็ดในเรือน ว่าสิเฮ็ดในเรือนแต่เสียดายยันแบบว่า มันบ่งามมันเฮ็ด
เฮือนมันก็ยังใหม่อยู่เนาะ
แม่น
มันไปจู้ไผหยังมันดำเลยเนาะ
แม่น
โอ
เสียดายก็เลย้เฮ็ดใหม่
ออกมานี่เฮ็ดกินอยู่นี้บัดนี้เนาะ
โดย
น้ำในก็ไหลลงไปนี่โอ้ยคือแล้วอยู่นี่เนาะมันถ่ายเทมาห่มพี่เออเอาเอาดีแล้วดีแล้วเนาะอืมไปอันนั้นแต่อันน่ะนี่ก่อนพี่น้องเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นก่อนเพราะว่าเบิ่งน้ำกันมื้อนี้ก็ให้น้องเพิ่นจับกล้องขากล้องให้พอได้เติมบัตรเติมเงินเด้อน้องเด้อ
โดย โดย โดยขอบใจว่าเสียงเด้อ
โดยเอาเนาะขอบใจคือกันพี่น้องเอ้ย หนึ่งแสนกีบบัตรเติมเงินนี่จักใบเนาะ
บัตรเงินสิบใบ
สิบใบเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่ซื้อแต่ว่าเติมเงินได้ซื้อกินซื้อหยังนำได้เนาะ
โดย เอาไว้แล้วบ่มีเงิน
เก็บไว้บ่
โดย
เออคือว่ามื้อนั้นทางบ่จันมาซื้อไผ่หยังก่อนมื้อนั้น
มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็เค้กแล้วก็เงิน
เอามีเค้กอีก
มีเค้กพอดีเปิดเค้กแล้วมีเงินพร้อมบู๊
ว้าวโต
ดีใจ แล้วบอกว่าน้องแกะออกเบิ่งดู แกะออกบะอิหยังก็กล่องมันน่ะแกะออกแล้วก็แกะออกนะพอดีเห็นเงิน
โอ้ เอ่ออ่าโดนเซอร์ไพรส์นี่สองเทื่อเลยเด้นี่เนาะ
โดยดีใจตื่นเต้นแฮง
ก่อนหน้านั้นทางบ่ดีเด้อเนาะ
แม่น
แต่มาทางบ่จันเซอร์ไพรส์แล้วก็ทั้งตู้เสื้อผ้าอีก
แม่นดีใจดีแท้ดีใจแท้ดีใจว่าได้ทำอิฐน้องก็อยากได้แล้วตู้เสื้อผ้านี่แต่บ่มีเงินซื้อแต่พอว่าจันเซอร์ไพรส์มาเลิศมาก
อื ม สบายแล้ววันนี้เนาะ
แม่น
อ่าตู้เสื้อผ้ามันของจะเป็นที่เราต้องใช้อยู่แล้วเนาะ
แม่น
เออเอาเอาตู้เสื้อผ้าหน้าแพรคันสิเล่ามากะคืออันแรกๆแล้วนี่ทางบอดี้นี่เขามาเขามาหาพบพบเจอเจ้าบ่
บ่แม่นเบายาวเบายาวกับเบาลีเพิ่นมาถ่ายคลิปเฮือนหลังนี้เด้เฮือนติดกับเฮือนน้องบนบนเบาเสียงจอดรถนี่เด้แล้วเบาหยังก็เบายาวแล้วเอิ้นน้องน้องรีโทรศัพท์บอกว่าน้องเป็นภาษาลาวบ่น้องไปเป็นล่ามให้อ้ายแน่แล้วน้องก็บอกว่าเป็นเป็นก็เข้ามาพี่
อ๋อโดยโดย อื ม
ทำอิฐน้องก็อายกองคือกันแต่โอ๊ยคิดไปคิดมาอดทนบ่ต้องอายกองความอายมันกินบ่ได้
แน่
อืม
อักแบบนี้
บัดเข้ามาหลายคลิปบ่รู้สึกอายแล้วเดี๋ยวนี้
เออตอนนั้นแรกนี่อยากอายอยู่เนาะ
อายบอลีบอกว่าอายบ่ก็อายอยู่แล้วบอลีก็บอกว่าอายมันกินบ่ได้ความอายมันกินบ่ได้
แม่นถูกต้องแล้วนี่ อันนี้มันเป็นคำที่ ถ้าทุกคนใช้ร้อยคนอ่าร้อยคนนี่ใช้คำนี้ร้อยคน
อืม
ก็สำเร็จร้อยคนได้
แม่น
เพราะมันเป็นคำเด็ดขาดเด้
คนที่บ้านน้องเขาเจ้าแบบเขาส่วนหลายเขาเป็นผู้สาวสำน้องนี่เขาอายเด้เขา
แม่น แม่น
เขาเห็นกล้องเขาอายแล้วเขาก็บอกน้องว่าเจ้าบ่อายบ่บ่บ่อายไงเห็นหลายคนอยู่เขาจ้องกล้องมาละหนีไผหนีมัน
แล่น
แม่นแล่น
แตกแล้วเนาะ
แม่นแต่น้องนี่บ่บ่อายเลย
ดีแล้วดีแล้วเนาะอ่าคือเจ้าเว้ากินนี่ก็ถึกแล้วเนาะอ่าเอาความอายมาบังหน้าเนี่ยมันกินบ่ได้
แม่น
อืมเพราะฉะนั้นเราเปิดทางให้ตัวเองดีกว่า
แม่นถ้าน้องอายในมื้อนั้นบ่รู้จักดอกทีมงานนี่เฮือนน้องน้ำคือสิบ่แล้วดอก
จะดีสุดแล้วเนาะ อ่า แม่นอันนี้คือผู้มีพระคุณน้องน้องน้ำได้พี่น้องเอ้ยน้องน้ำบ้านเซนี่
อืม
เพราะว่าเจ้าเป็นคนพาทางบดีไปเนาะ
แม่น
บดีลุงเฮิมบ่ยาวเนาะ
โดยน้องกับน้องเฮง
อืมกับน้องเฮงเนาะอ่าเป็นคนพาไปจนฮอด
ทำอิฐน้องน้ำก็อายกองบ่คันเห็นตอนนั้นลุงเฮิมเข้าไปใส่น้ำแล้วเทื่อหนึ่งเราปบแท้ปบว่าเห็นเห็นเขาเจ้าสิไปถ่ายคลิปสุมน้องก็พอดีสุมน้องพาเขาบ่ลีมาแล้วบอกว่าสุมน้องยังเข้าเลยกองเจ้าสิอายยังสุมน้องยังเข้ากองบ่เห็นสุมน้องสิอายนั่นแหละเพิ่นจึงเข้า
แม่นนั่นแหละ
สุมน้องบอกว่าเข้ารถนะเพื่อบุญเจ้าเจ้าสิได้เฮือนอยู่
อื
แล้วสุดท้ายเราก็
ม
บุญมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วย
เจ้ากับ เจ้าก็เป็นคนแนะนำบอกเรานำเนาะก็เลยเกิดอ่าความสำเร็จบ้านเฮือนซานเนาะที่ดินที่ดอนทางน้องน้ำผู้นี้ได้พี่น้อยเนาะทางน้องทางน้อง
โดย แม่น เราอายอายแท้อายว่าเห็นกอง
อื
บัดสุมน้องเว้าบอกมาบ่ต้องอายนะเห็นคนหลายคนแล้วทุกข์ยากเขายังไปซอยอยู่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนให้
ม แม่น
คันบุญเจ้าเจ้าก็สิได้เฮือนแต่บุญเราเราได้
ดีแล้วเนาะ
โดย
มามีคนแนะนำมีคนเปิดทางให้ทางนั้นก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะก็ได้บุญพ่วงบารมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นก็ได้เปิดช่องทางให้เราเนาะ
แม่น แม่น
เออเอาเอาได้สาตามนั้นเด้อชาวน้องเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆขอบเจอ
โดย โดย โดย
สิเดินทางเมื่อก่อนบัดนี้
โดย เดินทางปลอดภัยเด้อบ่เสี่ยง
โดยเอาขอบใจหลายๆน้องเนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องสิได้ไอเดียเนี่ยมาอยู่นี่ถ้าว่ามีการอ่าปลูกสร้างบ้านเฮือนซานก็สิได้เอารถมาจอดในเฮือนเรานี่แหละบัดนี้
โดย โดยจอดรถบ่เป็นหยังดอก
ก็สิเอาไม้เอาหยังมาลงนี่แหละ
คันว่ามีคนเขาสิพอดดินแล้วพ่อน้องบอกว่าสิตัดทิ่มกกมากระทานหมากไม้นะ
เออ โอ้โอ
ตัดทิ่มเพื่อให้ร้ถเข้าเด้
โดยโดยเออเอาอันนั้นจังจังว่ากันสนน้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวเอาสบายดีน้องเด้อ
สบายดี
โอ้ยอ่ะบ่เสียเงินขอไม้นะ
ปากกระจืด
ครับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มาก็โตใหญ่เนาะเพื่อนเจ้าเนาะ
มาเวียด
อ๋อพี่น้องอยากได้พันเด้ไงโหดดีเนาะเนาะ
น้องเอาพิษเอาผู้ชายบ่เอาเขาให้ผู้หญิงแต่น้องไปเอาผู้ชายจับผิด
โอ้ย ไงคักดีเนาะเนาะเออเอาทางในบ้านอำนาจผู้ปกครองเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนได้บัดนี้พี่น้องเนาะอาสิแวะเข้าไปบ้านน้องปูนาอยู่พี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็เบิ่งเบิ่งนํกันเพราะว่าถ้ามีเวลานั่นก็ถามว่านั่นก็แม่นขึ้นมารอบหน้าพุ่นแหละเนาะวันที่สิบ สิบเอ็ดเนาะก็สิขึ้นมาใหม่อีกพี่น้องเนาะมาเวียกงานในเฮือนในซานก่อนเนาะเออเอานี่แหละที่ดินที่ทางเนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งนํกันบัดนี้เนาะเรื่องเฮือนซานด้านแป้นว่าสิเป็นมาจังใดเพราะว่างบนำบ่เชียงนี่เบิดแล้วพี่น้องเนาะอ่าให้ทางค่าธรรมเนียมในบ้านแล้วก็ทางซื้อน้ำซื้อในมาให้กินนี่แหละพี่น้องซื้อเนื้ออยู่ในกินมาก็แม่นเบิดพอดีเลยเนาะเออเอาเพิ่มเติมจังใดก็ขึ้นนำพี่น้ำน้องนำผู้ใหญ่ใจบุญเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะอ่าทางพ่อน้องเปลวลาไปอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อขอตัวเดินทางก่อนเนาะสวัสดี